ครับคลิปนี้เรามาดูทุ่งนา ริมถนนหมายเลขที่ 21 ของอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ เห็นไกลๆที่เป็นภูเขาอยู่ฉากหลังนั่นก็คือ อุทยานแห่งชาติน้ำหนาวนะครับเป็นรอยต่อระหว่าง อำเภอหล่มสัก และอำเภอคอนสาร อำเภอหล่มสักนี่อยู่จังหวัดเพชรบูรณ์อำเภอคอนสารนี่อยู่จังหวัดชัยภูมินะครับ ท้องนาที่นี่ก็อุดมสมบูรณ์พอสมควรมีจอกมีแหนนะครับ ข้าวก็กำลังตั้งท้องนะครับ จะสังเกตที่นี่ก็จะ นาแต่ละแปลงก็จะมีไฟเข้าไปนะครับคาดว่าเจ้าของก็จะมาเฝ้านะครับ จะมีเถียงนานะครับ ทำนาเป็นเถียงนานะครับ ก็อยู่เป็นแปลงคาดว่าแปลงละประมาณ5 ไร่นะครับ นะฮะ ปีนี้ที่อำเภอหล่มสักก็ น้ำท่าอุดมสมบูรณ์นะสังเกตนะเดี๋ยวท้องร่องนะครับก็จะ มีน้ำนะครับ ในนาก็จะมีน้ำอุดมสมบูรณ์นะ คาดว่าจะให้ผลผลิตที่ดีข้าวก็กำลังตั้งท้องนะครับ นะ ที่นี่ก็สร้างความเขียวขจีแก่ท้องทุ่งนะครับ คิดว่าที่นี่ก็น่าจะเกี่ยววันประมาณเดือนธันวานะครับ นะฮะ ลองดูนะครับอันนี้ก็คือ เอามาให้ท่านชมเพื่อสบายตานะครับ ท้องนา อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ จบคลิปเพียงแค่นี้นะครับติดตามตอนต่อไป